เปิดฟังทุกเช้า ก่อนออกไปทำงาน ก่อนนอน หรืออยู่ระหว่างขับรถ ชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอน สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปลุกพลังวิเศษในตัวคุณ ซึ่งพลังนี้จะซ่อนเร้นอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ เพียงแต่หลายคนไม่รู้ว่า จะนำออกมาใช้ได้อย่างไร เรามาช่วยกันดึงพลังวิเศษนี้ออกมา เพื่อทำให้ตัวเรา ครอบครัวของเรา และคนที่เรารัก ดีขึ้น พัฒนาขึ้น มาร่วมมือพัฒนาและดึงพลังวิเศษออกมาใช้ ไปด้วยกันนะครับ คนสิบประเภทนี้ ขอให้คุณออกห่างเขาเหล่านั้น แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น ในชีวิตคนเราจะต้องพบเจอกับผู้คนหลากหลายรูปแบบ บางคนก็เข้ามาเพื่อเติมเต็มบางคนก็เข้ามาเพื่อทดสอบความอดทนของเรา ไม่ใช่ทุกคนที่ควรอยู่ในชีวิตคุณ และนี่คือสิบประเภทของคนที่ถ้าคุณเริ่มออกห่างจากพวกเขาได้ ชีวิตคุณอาจจะดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึง หนึ่ง คนที่ชอบดูถูกความฝันของคุณ ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะใหญ่แค่ไหน คนเหล่านี้จะคอยบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอก อยู่เสมออย่าให้คำพูดของพวกเขาเป็นกำแพงขวางทางความสำเร็จของคุณ สอง คนที่มีแต่พลังลบ ไม่ว่าคุณจะพูดเรื่องดีแค่ไหนพวกเขาจะหามุมลบมาสะกิดเสมออยู่ใกล้ไปนานๆคุณอาจจะกลายเป็นคนหมดไฟโดยไม่รู้ตัว สาม คนที่ไม่เคยดีใจกับความสำเร็จของคุณ คนเหล่านี้มักจะแสดงความอิจฉาหรือพยายามลดค่าความสำเร็จของคุณอยู่ตลอด พวกเขาไม่ใช่เพื่อนแท้ สี่ คนที่เอาเปรียบคุณเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ พวกเขาจะคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองก่อนเสมอ โดยไม่แคร์ว่าคุณจะลำบากหรือไม่ ห้า คนที่พูดแต่ไม่เคยทำ พวกเขาชอบให้ความหวังพูดดีแต่ไม่เคยลงมือจริงชีวิตคุณจะเสียเวลาไปกับคำพูดลมลมแรงแรง หก คนที่ชอบนินทา ถ้าเขานินทาคนอื่นกับคุณได้วันหนึ่งเขาก็สามารถนินทาคุณกับคนอื่นได้เช่นกัน เจ็ด คนที่เห็นแก่ตัวแบบสุดโต่ง โลกทั้งใบต้องหมุนรอบตัวเขาพอเขาเดือดร้อนคุณต้องช่วยแต่พอคุณลำบากเขากลับหายไปเฉยๆ แปด คนที่ทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหนพวกเขาก็จะทำให้คุณรู้สึกว่า ยังไม่พอ จนคุณสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง เก้า คนที่ชอบบงการชีวิตคุณ พวกเขาจะบอกคุณว่าควรใช้ชีวิตแบบไหน แต่งตัวอย่างไรทำงานอะไรทั้งที่มันไม่ใช่ชีวิตของพวกเขา สิบ คนที่ไม่เคารพขอบเขตของคุณ ไม่เคารพความเป็นส่วนตัว ไม่สนใจว่าคุณต้องการพื้นที่หรือเวลาส่วนตัว พวกเขาจะก้าวก่ายทุกอย่างในชีวิตคุณ สรุป ชีวิตที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่แค่กับสิ่งที่คุณทำ แต่อยู่ที่ ใคร ที่คุณเลือกให้อยู่ในชีวิตด้วย เลือกอยู่กับคนที่ส่งเสริมสนับสนุนและเข้าใจแล้วคุณจะพบว่าชีวิตมันเบาและงดงามกว่าที่คิด ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมส่งข้อมูลดีๆเหล่านี้ไปให้กับคนที่คุณรักได้ฟังนั่นแสดงว่าคุณรักเขาจริงๆ ขอบคุณครับ